ทัวร์ห้องน้ำกลายเป็นอีกจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ในกรุงโตเกียวเมืองหลวงของญี่ปุ่นที่ไม่เหมือนที่ใดในโลก นี่คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ตกลงกันว่า จะตระเวนเยี่ยมชมห้องน้ำสาธารณะ ภายในย่านชิบูย่าในกรุงโตเกียว ซึ่งมีทั้งหมด 17 แห่งที่ได้รับการปรับปรุงโฉมใหม่ไม่เหมือนใครเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมา ฝีมือของสถาปนิกชื่อดัง ทั้งผู้ออกแบบสนามกีฬาโอลิมปิกโตเกียว และเจ้าของรางวัลพริตซ์เกอร์ ดีไซน์ห้องน้ำสาธารณะนี้ไม่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แค่กับชาวต่างชาติเท่านั้น แม้แต่คนในประเทศเองยังบอกว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนที่ใดในญี่ปุ่นด้วย
日本でこんなツアーね、一箇所しかないんじゃないですか。ね、珍しいし、ユニークで本当に素晴らしいツアーです。で、合わせてこの渋谷区のいろんな観光見どころも見れたんで。
And here in Tokyo, you're really happy to go because they're extremely clean, they're very safe, and each one is so different. It feels like you almost it's a new discovery each time.
สำหรับห้องน้ำ 17 แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการห้องน้ำโตเกียว หรือ Tokyo Toilet Project ซึ่งริเริ่มโดยมูลนิธินิปปอนหรือนิปปองฟาวเดชั่นเมื่อปี 2020 ในการจัดจ้างนักออกแบบมาปรับปรุงรูปแบบห้องน้ำสาธารณะโฉมใหม่ในย่านชิบูย่าเพื่อส่งเสริมการออกแบบเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ และการบริการที่มีศิลปะเป็นองค์ประกอบอย่างสวยงาม ที่ผ่านมาห้องน้ำสาธารณะมักมีภาพจำของความสกปรก กลิ่นเหม็น มืดทึบ และน่ากลัว จึงไม่เคยถูกมองว่าเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวเลย แต่ทางการท้องถิ่นของชิบูย่าหวังขยายโอกาสการท่องเที่ยวแห่งอื่นในพื้นที่ที่นอกเหนือจากทางเดินข้ามทางแยกอันคับคั่ง จึงเกิดแคมเปญทัวร์ห้องน้ำขึ้นในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สอดรับกับการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวหลังโควิด-19 ด้วย